สวัสดีครับ ก็กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ กับช่องคนบ้านนอกพันเลาะนะครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง ไอ้ตัว ตากชุดชั้นในนะครับ ตากถุงเท้าตาก ชุดชั้นในที่เฮ็ดขึ้นนะครับ ผมได้ เฮ็ดขึ้นจาก วงล้อจักรยานเก่านะครับ มาดัดแปลงเฮ็ด <coughs> เป็นจั่งใดก็สิ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ หมุนได้หมุนได้คือกัน เพราะว่า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็สิใช้ ตัว ไอ้ แกนวงล้อจักรยานนะครับที่ตัดซี่ออกมาตัดออกแล้วก็เชื่อมต่อกับ เหล็กงอๆนะครับ เพื่อเกาะกับไอ้นี่ แล้วก็ตัวคานกลางนี่ก็คือ ใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็ก เหล็กน้อยเหล็กกล่องน้อย <coughs> เพื่อเฮ็ดคานมันนะครับ แล้วก็ตรงที่ยึดคานก็ ใส่น็อตนะครับใส่น็อตเจาะน็อต ยึดเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อ เชื่อมยึดข้างในไว้นะครับ นี่นะครับ ที่เห็นเจาะรูอยู่นี่นะครับ ก็เชื่อม เป็นรอยเชื่อม แล้วก็หา เหล็กนะครับเหล็กตัวนี้นะครับ หาเหล็กมาเจาะยึดเข้าไปนี่ แล้วก็มาเชื่อมติด กับตัวหมุนนะครับตัวที่เป็นแกนเพลาจักรยาน ตรงข้างในนี่ก็ เชื่อมแต้มไว้หน่อยนึงครับ เพื่อบ่ให้มันหลุดออกไปข้างนอกให้มันเป็นกลมๆนะครับ เชื่อมแต้มไว้ เฮ็ดเป็น สามด้านนะครับ เหล็กตัวนี้ใส่สามด้าน ก็ไปเบิ่งอุปกรณ์นะครับ ว่ามีหยังแหน่ อุปกรณ์ก็ เทียบให้เบิ่งนะครับ <coughs> ก็สิ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวงล้อนะครับวงล้อของตัวนั้น วงล้อโล่จักรยาน แล้วก็ผมก็ตัดซี่ออกนะครับตัวนี้เป็นแกนเพลาที่ติดกับซี่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่กลางล้อกลางวงล้อนี่แหละครับผมตัดออกมาแล้วก็ เอามาเฮ็ดเป็น ตัวนี้เนาะครับ มันก็สิหมุนได้พอดีนี่นะครับ เราก็มาขัดสนิมออกแล้วก็ เชื่อมเนาะครับเชื่อมแล้วก็จั่งขัดก็ได้ แล้วก็เฮ็ดสีเนาะครับ หม้องที่มันมีสนิมมันก็ เราต้องเฮ็ดสี แต่ตัวโล่นี่ก็คือล้อโล่นี่มันบ่ขึ้นสนิมอยู่แล้วครับ <coughs> ก็ แล้วก็ ตัวนี้เนาะ ตัว เหล็กดำๆน้อยๆนี่ที่มาใส่ เกาะกับตัวหนีบ ผมก็ ตัดเอา นี่เนาะครับ คันห่มเก่านะครับ คันห่มเก่า ผมก็ตัดเอาเหล็กตรงนี้เนาะ ตัดแล้วก็มางอ มาดัด เราก็ เจาะรู ตามทั้งข้างมันเนาะ เบิ่งระยะห่างเท่าๆกันแล้วก็เจาะรู เราก็ดัดสอดลงเนาะเกาะไว้ แล้วก็ตัวคานกลางก็เจาะรูนะครับ เจาะรูคือกัน ก็วัสดุทุกอย่างก็ เอามาจากร้านขายของเก่านะครับไปหาซื้อเพิ่นมา แล้วก็มีเหล็กเศษเจ้าของก็ เอามาเฮ็ดใช้นะครับ เว้าถึงความทนความนี่ก็ มันน่าจะ ใช้ได้โดนกว่า ของที่เราซื้อมาเนาะมันเป็นพลาสติกที่เราซื้อมา <coughs> หรือว่าซุมเป็นเลสเป็นนี่ก็ เปรียบเทียบแล้วก็ บ่ต่างกันเนาะกับที่เราซื้อราคาแพงๆแต่ตัวนี้ก็คือต้นทุนอยู่ <coughs> บ่ถึง100 บาทเนาะ รวมถึง ค่าไฟค่าหยังไล่แล้วก็น่าจะ บ่ถึง100เนาะ ต้นทุนที่เฮ็ด อุปกรณ์อีก ส่วนหนึ่งก็สิมีพวกนี้เนาะ มี เลื่อยตัดเหล็กมีสว่านเจาะเหล็กเนาะเจาะเหล็ก แล้วก็มีตู้เชื่อม มีหินเจียนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเนาะ <coughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ